สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูจันทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจันจะมาสอนเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของข้าวกันนะคะ เด็กๆคงจะรู้จักข้าวแล้วใช่ไหมคะว่าข้าวนั้นเป็นอาหารหลักของคนไทย แล้วก็เป็นอาหารของเด็กๆที่สำคัญเลยนะคะ เด็กๆต้องทานข้าวให้หมดนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเกี่ยวกับประโยชน์ของข้าววันนี้คุณครูก็มีเพลงมาฝากนะคะ เพลงของครูจันชื่อว่าเพลงมากินข้าวสินะคะ เพลงพร้อมกับท่าทางประกอบมาให้เด็กๆฝึกร้องและทำท่าทางนะคะ เด็กๆพร้อมยังคะถ้าพร้อมแล้วเด็กๆ เตรียมพร้อมค่ะ1 2 3มากินข้าวสิมากินข้าวสิ กับดีดีกับดีดีมีทั้งแกงและต้มยำมีทั้งแกงและต้มยำอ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 ำมากินข้าวสิมากินข้าวสิ กับดีดีกับดีดีมีทั้งแกงและต้มยำมีทั้งแกงและต้มยำอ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 ำปรบมือให้ตัวเองค่ะแล้วก็ปรบมือให้คุณครูจันนะคะเอาละค่ะวันนี้คุณครูจันจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของข้าวกันนะคะ เด็กๆรู้หรือเปล่าคะว่าข้าวนะคะ ใครปลูกข้าวให้เด็กๆรับประทานนะคะ ชาวนาค่ะชาวนาเป็นคนปลูกข้าวให้เรารับประทานนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าชาวนามีบุญคุณแก่เรานะคะ เด็กๆต้องตอบแทนบุญคุณนะคะ ให้กับชาวนาง่ายนิดเดียวค่ะเด็กๆเด็กๆก็ต้องทานข้าวให้หมดจานค่ะ เด็กๆต้องทานข้าวให้หมดจานนะคะ แล้วก็วันนี้คุณครูจันนะคะจะ พาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของข้าวเด็กๆคงจะแปลกใจใช่ไหมคะเวลาที่คุณแม่ตักข้าวให้เด็กๆรับประทาน คุณแม่จะบอกเสมอว่า เด็กๆต้องทานข้าวให้หมดจานนะคะ เพราะว่าข้าวมีประโยชน์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าประโยชน์ของข้าวมีอะไรบ้างค่ะ ตามครูจันมาเลยค่ะ มาแล้วค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยข้าวมหัศจรรย์อยู่นะคะ เรื่องเกี่ยวกับประโยชน์ของข้าวกันนะคะ เด็กๆเห็นข้าวจานนี้ไหมคะข้าวจานนี้คือข้าวถ้วยนี้นะคะ เห็นไหมคะกว่าจะมาเป็นข้าวสุกนะคะ มันก็จะมีขั้นตอนต่างๆมากมายนะคะเริ่มตั้งแต่ปลูกข้าวเลยเด็กๆเรียนแล้วใช่ไหมคะ มาดูประโยชน์ของข้าวกันนะคะ ให้พลังงานแก่ร่างกายให้พลังงานแก่ร่างกายช่วยทำให้ร่างกายของเด็กๆแข็งแรงนะคะอย่างเด็กคนนี้เมื่อร่างกายของเราแข็งแรงนะคะเราก็จะไม่ป่วยง่ายนะคะไม่ป่วยง่ายนะคะเพราะว่าเรามีร่างกายที่แข็งแรงนะคะเวลาเราจะวิ่งเล่นกับเพื่อนนะคะก็สามารถไปวิ่งเล่นกับเพื่อนได้ง่ายนะคะได้สนุกสนานนะคะเพราะว่าร่างกายของเราแข็งแรงนะคะและก็สามารถทำกิจกรรมกับเพื่อนๆได้นะคะเพราะว่าเรามีพลังงานที่แข็งแรงเพราะว่าเราทานข้าวเข้าไปค่ะเรามาดูประโยชน์ข้อที่2กันนะคะช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะเห็นไหมคะช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตนะคะมีพัฒนาการที่ดีนะคะสามารถเจริญเติบโตตามวัยนะคะเด็กอยู่ในวัย3ขวบ4ขวบจะมีพัฒนาการทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมต่างๆมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะถ้าเด็กๆไม่ทานข้าวเกิดอะไรขึ้นคะ จะเป็นเด็กที่รูปร่างผอมนะคะไม่มีแรงนะคะเดินไปไหนก็ เวลาเจอลมพัดก็อาจจะล้มได้นะคะแล้วก็ปวดท้องนะคะไม่สบายได้ง่ายนะคะอาจจะเป็นโรคกระเพาะก็ได้นะคะถ้าเด็กไม่ทานข้าวนะคะมาดูประโยชน์ข้อที่3นะคะก็บอกว่าข้าวมีวิตามินที่สำคัญต่อร่างกายนะคะมีวิตามินแต่ละต่อร่างกายนะคะมีสำคัญต่างๆนะคะ ถ้าเราทานข้าวนะคะก็จะทำให้เรานะคะมีแรงนะคะไม่อ่อนเพลียง่ายเพราะมันมีวิตามินช่วยทำให้ร่างกายของเรานี่ไม่อ่อนเพลียง่ายและก็นอกจากนั้นแล้วก็ยังทำให้เราไม่เบื่ออาหารด้วยนะคะเราก็จะได้รับประทานอาหารได้อย่างอร่อยอร่อยนะคะ ทีนี้เด็กๆคะเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่า กว่าชาวนาจะปลูกข้าวนะคะเหนื่อยขนาดไหนนะคะกว่าจะได้ข้าวมาเพราะฉะนั้นข้าวก็มีคุณค่าแก่เรานะคะอย่ากินทิ้งกินขว้างนะคะเป็นของมีค่านะคะเด็กๆค่ะเด็กๆต้องทานข้าวให้หมดจานนะคะและก็เด็กๆคะวันนี้เด็กๆทานข้าวหรือยังคะถ้ายังไม่ทานนะคะวันนี้นะคะไปกินข้าวและที่สำคัญนะคะต้องทานข้าวให้หมดด้วยค่ะเด็กๆนะคะเอาละค่ะวันนี้คุณครูก็มีงานนะคะมีการบ้านมาฝากเด็กๆด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูการบ้านของครูจันกันนะคะการบ้านของครูจันนะคะจะอยู่ในเล่มแบบฝึกนะคะเล่ม3หน้า19นะคะให้เด็กๆจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กันนะคะทีนี้เด็กๆก็ต้องใช้ตาแล้วค่ะใช้ตาในการสังเกตภาพนะคะว่าภาพไหนที่มีลักษณะที่เหมือนกันนะคะให้ใช้ดินสอโยงไปหาภาพที่เหมือนกันนะคะแล้วก็อย่าลืมระบายสีให้สวยด้วยนะคะห้ามระบายออกนอกเส้นนะคะ นอกจากการบ้านแล้วเด็กๆก็มาดู ในใบกิจกรรมนะคะในใบกิจกรรมเรื่องเกี่ยวกับประโยชน์ของข้าวก็ใช้ตาเช่นกันใช้ตาในการสังเกตภาพนะคะที่มีลักษณะที่เหมือนกันโยงเข้าหากันนะคะแล้วก็ระบายสีภาพให้สวยนะคะ มีอีกแผ่นหนึ่งนะคะเกี่ยวกับประโยชน์ของข้าวเช่นกันนะคะให้เด็กๆระบายสีภาพนะคะ ที่น้องคนนี้กำลังรับประทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยนะคะและก็อย่าลืมให้ดาวตัวเองนะคะเด็กๆนะคะอย่าลืมให้ดาวตัวเองนะคะสำหรับ ในวันนี้นะคะคุณครูก็ สอนเรื่องเกี่ยวกับประโยชน์ของข้าวนะคะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้นะคะกับเพื่อนได้แล้วก็มีพัฒนาการที่ดีทางด้านการเจริญเติบโตนะคะและมีพัฒนาการทางด้านอารมณ์สังคมและจิตใจนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆคะเด็กๆทานข้าวนะคะเด็กๆต้องทานข้าวให้หมดนะคะให้หมดจานเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของครูจันแล้วนะคะครูจันก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ